ให้เล่นเล่นเกมนะครับ ทุกคนก็คือ
ทุกคนว่าไงสามคนค่ะ
นำ สามสามคนสามคนยกเว้นผม ก็คือนำใบไม้นะครับทำยังไงก็ได้ตักน้ำแล้วเอามากรอกใส่ขวดให้เต็ม โอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่า ทำไมหนาวอ่ะ อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวให้คนละใบนะอ่ะปั๊บ
เลือกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับอ่าขวดขวดขวดนี้เป็นของพี่นะ
ไม่
ทำ
คนนี้
ทำ
คนนี้
พี่ไหนก็ได้ใช่ไหมกรอกมาแบบไหน
ยังไงก็ได้ใช่อัน อันนี้เป็นของเกล
แค่จับใบไม้
อ่า คุณคุณดูจะทำไงก็ได้ปึ๊บ
โอเค
ให้มันตักใส่น้ำได้
กรอกไงก็ได้ให้มันเต็ม
โอเคค่ะ
โอเค
อ่า ใครทำได้เอาไป เอาไปเท่าไหร่ดีตากล้อง
หนึ่งร้อย
ร้อยหนึ่ง
อ่าร้อยหนึ่งอ่าไป
เอ๊ะ
เอาลงยัง
มีพอแล้วเอาไปจากไหน
เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ตักตักน้ำข้างหน้า
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ตักน้ำตรงนี้เลย
โอ้กินง่ายจังเลยอ่ะ
เอายัง
พร้อมนะ
โอเค
ตากล้องนับเลย
หนึ่งสองสาม
เอาไปเร็วเร็วเอาใครชนะเอา
ทำไรอ่ะกรอกน้
กรอกน้ำแข่งกันเอาใครจะชนะเอา
อ่า เอาละครับ
เอาละเฮ้
ตรงตอนนี้ตรงกลางนำ
ยกรอกกรอกกรอกไม่ตรงกรอกกรอกไม่ตรง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงกลางครับนำโด่งเลย
เอาเฮ้ย เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊กรอกอะไรเนี่ยเฮ้ยน้ำหก
เอ้ยมันชนกันอ่ะ ขยับขวดได้ไหม มันชนกันอ่ะ
ไม่เอาเร็ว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 ผมเชียร์เลยเนี่ยเร็วเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปครึ่งทางแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอามาใครเอามาใคร
ำไปกันเจียว
โอ้โห สูสี
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ย
โอ้โหเจลน้ำแล้ว
เฮ้ยจะเต็มแล้วเว้ย เฮ้ย
เจลน้ำแล้วเจล
เฮ้ย
เฮ้ย เจลรู้ทางแล้วว่ะ
เฮ้ยเจลเฮ้ยเจล
เจล เจล เจล
เฮ้ยเฮ้ยเจลจะเต็มแล้วเจล
เจล
เฮ้ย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 
เร็วเร็ว
เฮ้ย
โอ้โหย
นี่ผู้ชนะนะครับ
พรุ่งนี้กูเอาฟองน้ำมาดีกว่า
มันจบแล้วเจ๊
ถ้า
เจ๊มันจบแล้ว
เบอร์
หนูถามว่าอะไรรู้ไหมใบไม้ไหล
คนแรกทำอะไร โอ้โหไปไป
ไม่เวลาเราตักอะให้ตักนี้
เออ
เนี่ย
ตักนี้ฮะ
เอาทำยังไงอ่ะ
ตักเนี้ยเนี่ย
อ่า
พี่คุยได้ไง
เอ
โอ
อ
ฉันก็แบบนั้นแห้ละไปดูใบไม้กันดิมันไม่อำนวยให้ฉันเลย
ก็แค่ไปฉีกมันแปะ
เออ
เก็บกับตากล้องนะร้อยหนึ่ง